คีฮุยควนจากเด็กลี้ภัยสู่เจ้าของรางวัลออสการ์ บันเทิงเทศสวัสดีครับ นักแสดงเชื้อสายเวียดนามเกิดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2514 ในไซง่อนเวียดนาม หลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2521 เขาต้องอพยพออกจากประเทศเวียดนาม มาอาศัยยังค่ายผู้ลี้ภัยที่ประเทศฮ่องกง พร้อมกับพ่อและก็พี่น้องอีก 5 คน ขณะที่แม่และก็น้องอีก 3 คนอพยพไปยังมาเลเซีย ก่อนที่ในปีถัดมาเขาจะย้ายมาอาศัยที่สหรัฐอเมริการ่วมกับครอบครัว ผ่านโครงการช่วยเหลือผู้อพยพ จนอายุ 12 ปี เขาก็มีโอกาสได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Indiana Jones and the Temple of Doom ร่วมกับนักแสดงดังอย่างแฮร์ริสัน ฟอร์ด ในปี 2527 ของผู้กำกับสตีเวน สปิลเบิร์ก หลังจากใช้ชีวิตในวงการนานกว่า 40 ปี แล้วก็เกือบออกจากวงการหลายครั้ง แต่ได้น้องชายคอยให้กำลังใจ เขาก็คว้ารางวัลออสการ์ตัวแรกมาครอง และนั่นเองทำให้เขาถึงกับหลั่งน้ำตาในโชคชะตาชีวิตสุดพลิกผัน เขาได้กล่าวว่าเส้นทางของผมมันเริ่มต้นจากการอาศัยอยู่บนเรือ ใช้ชีวิตอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยกว่า 1 ปี แต่ตอนนี้ผมได้มายืนอยู่บนเวทีอันสูงสุดของวงการฮอลลีวูด เรื่องราวแบบนี้มันอาจจะมีเฉพาะในหนัง แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงกับชีวิตของผม นอกจากนี้เขาก็ได้พูดถึงมารดาวัย 84 ปี โดยระบุว่า ตอนนี้เธอกำลังดูอยู่ที่บ้าน แม่ครับ ผมเพิ่งได้รับรางวัลออสการ์ครับ แล้วนอกจากนี้เขาก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณไปยังสตีเวน สปิลเบิร์กโดยให้โอกาสเขาด้วย ไม่เพียงเท่านั้น หลังจากรับรางวัลทางด้านการแสดง นักแสดงคนดังอย่างแฮร์ริสัน ฟอร์ดก็ยังเข้ามาแสดงความยินดีกับนักแสดงวัย 52 ปีคนนี้ จนกลายเป็นภาพที่ชวนประทับใจเป็นอย่างมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก MG Online สวัสดีครับ
My mom is 84 years old, and she's at home watching. Mom, I just want an Oscar.